สวัสดีครับทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้ไลฟ์นี้ใครที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง นะครับ รวยรวยรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับผมก็ มาเผยแผ่นะครับบารมีหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร เหมือนเดิมนะครับรอบนี้นะครับ รอบนี้ผมมีพิเศษนะครับมีรูปหลวงปู่หง นะครับมีรูปหลวงปู่หง นะครับนี่นะครับหลวงปู่หง นะครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับนี่นะครับ ของจังหวัดสุรินทร์นะครับศิษย์สร้างแจกบูชา ปี65นะครับ รูปหลวงปู่หงนี้นะครับเป็นมีตาวัดนะครับตาปั๊มตาวัดด้วย นะครับถือว่า ไม่ธรรมดานะครับมีตาปั๊มเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ขนาด รูปภาพอย่างดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่ามาเผยแผ่นะครับสำหรับใครอยากได้ไปติดบ้านหรือว่าอยากไปเป็นของขวัญปีใหม่นะครับขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีไม่เยอะนะครับมีแผ่นเดียวนะครับแล้วก็จะมีรูปหลวงพ่อนะครับรูปหลวงพ่อบานนี้ นะครับเหลือ1บานนะครับรูปนี้นะครับเหลือ1บานนะครับ นี่นะครับสำหรับรูปนี้ นะครับก็ ตัวนี้ก็มีปั๊มตาวัดนะของแท้ต้องมีปั๊มตาวัดนะครับรูปนะครับสำหรับรูปนะครับ ถ้าเป็นของแท้ต้องมีตาปั๊มนะครับถ้าไม่มีตาปั๊มแสดงว่าไม่ใช่ของแท้ นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับใครที่อยากได้นะครับสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีมาให้ชมกันเช่นเคยนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับเหรียญพญานาครุ่นแรก นะครับ พญานาครุ่นแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะครับผิวลุ้งผิวสวยแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับผิวสวย นะครับพญานาครุ่นแรกนะครับ จะให้ดูหน้าดูหลังนะครับดูด้านข้าง สภาพสวยนะครับนี่นะครับจมูกคมตาคม ภาพนูนนะครับ ด้านข้างเหรียญไม่เคยตกไม่เคยใช้งาน นะครับขอบยังเหมือนเดิมนะครับเหรียญไม่เคยตก นะครับนี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ เหรียญ จะมี เลขมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับมีโค้ดมีเลขทุกเหรียญนะครับ ของแท้นะครับ เพราะว่าของปลอมเยอะมากนะครับตอนนี้เลข3631นะครับนี่นะครับสวยๆ นะครับ เหลือ1เหรียญนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ถือว่าพิธีปลุกเสกไม่ธรรมดา นะครับพิธีใหญ่มากนะครับพิธีปลุกเสกนะครับตามหากันเยอะมากนะครับรุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ พญานาครุ่นแรกเนาะนะครับดวงเศรษฐีเขาเรียกดวงเศรษฐีนะครับอ่ะวันนี้ เสร็จจากดวงเศรษฐีเรามาต่อกันที่ พยัคฆ์เจ้าสัว นี่นะครับพยัคฆ์เจ้าสัวก็ยังเหลือ1เหรียญ นะครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับพยัคฆ์เจ้าสัว นะครับสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับพยัคฆ์เจ้าสัว นี่นะครับสวยมากนะครับเหรียญจริงยิ่งสวย นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเหมือนกันนะครับ ครบสวยนะครับลงยาก็สวยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลัง นะครับมีโค้ดนี่นะครับมีโค้ด ครบทุกอย่าง นะครับโค้ดอยู่ตรงสังคติ นะครับเรียบร้อยนะครับมีโค้ดคม นะครับของแท้แน่นอนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ วัด ของเหรียญหลวงพ่อไฉนพยัคฆ์เจ้าสัว นะครับวัดสังฆปรีดีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับต่อไปผมจะพาไปดูเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินตอนนี้นะครับตัวนี้นะครับเนื้อเงิน ลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาแดง นะครับตัวนี้ราคาถือว่า เบาๆนะครับราคาออกวัดเนี่ยปาเข้าไป 2,000 แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังมีออปชั่นไม่ว่าจะเป็นคำหมากนะครับ จีวรเกศานะครับครบเซตเลยนะครับด้านหลัง นะครับถือว่าครบเซตนะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา นะครับถือว่าสุดยอด นะครับเพราะว่าเฉพาะคำหมากเนี่ยก็หายากแล้ว นะครับมีบางคนบอกซื้อคำหมากแถมเหรียญเลย นะครับรุ่นนี้นะครับพยัคฆ์เจ้าสัวเนื้อเงิน ลงยาแดงนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ ตัว นี่นะครับรุ่นแรก นะครับรุ่นแรกสร้างเจดีย์นะครับเหรียญรุ่นแรกรุ่นสร้างเจดีย์นะครับขอนแก่นนะครับตัวนี้เป็นเนื้อนวะนะครับตัวนี้เป็นเนื้อนวะนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่นะครับเนื้อนวะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับรุ่นแรกสร้างเจดีย์ขอนแก่นนะครับหรือว่าจะเป็นเก้าอธิบดีนะครับอีกรุ่นนะครับรุ่น2นะครับนี่นะครับเนื้อแบล็คโรเดียม ก็ยังเหลือให้เล่นกันอยู่นะครับก็ยังพอมีให้แบ่ง นะครับหรือว่าจะเป็น เหรียญนี้ก็ยังเหลือนะครับนี่นะครับปู่เจ้านะครับเหรียญปู่เจ้านะครับเหรียญปู่เจ้าก็ยังเหลือ นะครับปู่เจ้าเหลือ1เหรียญนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับหรือว่าเสือขี่เสือนะครับที่เรารู้จักกันในนามเสือขี่เสือ นะครับ ก็ ขอฝากทุกๆท่านนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ 175454 นะครับสำหรับใครอยากรับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ ดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับ พิมพ์ดูย้อนหลังได้นะครับ ใครดูคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม